ท่ามกลางกระแสข่าวว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์-อาร์โนลด์เตรียมอำลาแอนฟิลด์หลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อย้ายซบเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวทำให้ลิเวอร์พูลต้องเริ่มมองหาตัวตายตัวแทนในตำแหน่งแบ็คขวาโดยด่วน ชื่อของเจเรมี่ ฟริมปง แบ็คขวาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนคือเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่อาร์เนอร์ ชล็อตอยากได้ตัวมาร่วมทีม เจเรมี่ ฟริมปงในวัย ยี่สิบสี่ ปีครับเป็นนักเตะสายเลือดดัตช์ที่เติบโตในอังกฤษ เริ่มต้นเส้นทางอาชีพในอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนย้ายไปแจ้งเกิดกับกลาสโกว์เซลติกในปี สองพันสิบเก้า ด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี ฟอร์มที่โดดเด่นของเขากับเซลติกทำให้เลเวอร์คูเซนดึงตัวไปร่วมทีมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัวเพียง สิบเอ็ด ล้านปอนด์ นับตั้งแต่นั้นฟริมปงก็กลายเป็นแบ็คขวาที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในยุโรปโดยสไตล์การเล่นแบบวิงแบ็คที่โดดเด่นทั้งรุกและรับ ในซีซั่นนี้ครับฟริมปงลงสนามให้เบเออร์เลเวอร์คูเซนในบุนเดสลีกาไปแล้ว ยี่สิบหก นัด ลงเล่นไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม นาที และมีส่วนร่วมกับเกมทั้งสองฝั่งอย่างยอดเยี่ยม โดยผลงานทางเชิงรุกครับยิงไป สี่ ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์โอกาสยิง ยี่สิบสอง ครั้ง ยิงเข้ากรอบไป สิบสี่ ครั้ง สัมผัสบอล เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้ง จ่ายบอลสำเร็จ สี่ร้อยห้าสิบ ครั้ง จาก ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครั้ง ส่วนผลงานในเชิงรับครับ เข้าสกัด ยี่สิบเก้า ครั้ง ตัดบอล เจ็ด ครั้ง เคลียร์บอล สิบเอ็ด ครั้ง แย่งบอลคืนกลับมาได้ครับ เจ็ดสิบสอง ครั้ง เก็บคลีนชีทได้ สอง นัดครับ โดนใบเหลือง สาม ใบและก็ไม่มีใบแดง ผลงานดังกล่าวครับก็ชี้ชัดว่าฟริมปงครับไม่ได้มีดีแค่เกมรุกแต่ยังสามารถช่วยเกมรับได้ดีด้วยเช่นกัน ถือเป็นวิงแบ็กสมัยใหม่ที่มีความสมดุลทั้งสองด้าน หนึ่งในข้อได้เปรียบของฟริมปงครับคือความหลากหลายในการเล่นครับ สามารถเล่นทั้งวิงแบ็กขวา แบ็กขวา หรือว่าแม้แต่ปีกในบางเกม ด้วยความเร็วการเลี้ยงกินตัวและการจบสกอร์ที่เฉียบคม นอกจากนี้ครับยังคุ้นเคยกับฟุตบอลอังกฤษเป็นอย่างดีจึงไม่ต้องปรับตัวมากหากย้ายกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งแม้ค่าตัวในสัญญาจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์ครับ แต่ด้วยฟอร์มที่โดดเด่นจนได้รับความสนใจจากยักษ์ใหญ่ หลายๆทีมครับ ทั้งลิเวอร์พูล บาร์เซโลนา แมนยู หรือเรอัลมาดริดครับ อาจทำให้ค่าตัวเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอีกอย่างแน่นอน ดังนั้นไบเออร์เลเวอร์คูเซนเนี่ยอาจจะเรียกค่าตัวสูงกว่า สี่สิบห้า ล้านปอนด์ หากมีการเจรจาเกิดขึ้นจริงในช่วงซัมเมอร์นี้ เทียบผลงานของฟริมปงกับเทรนต์กันหน่อยครับในฤดูกาลล่าสุดครับ โดยฟริมปง ลงเล่นไปแล้วในบุนเดสลีกาครับ ยี่สิบหก เกม ทำไป สี่ ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ ผ่านบอลสำเร็จ สี่ร้อยห้าสิบ ครั้ง เปอร์เซ็นต์ความแม่นยำเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิง ยี่สิบสอง ครั้ง เข้าสกัด ยี่สิบเก้า ครั้งครับ ตัดบอลได้ เจ็ด ครั้ง ส่วนทางด้านเทรนต์ อเล็กซานเดอร์-อาร์โนลด์ครับ ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด ยิงไป หนึ่ง ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ ผ่านบอลสำเร็จ หนึ่งพันสามสิบแปด ครั้ง เปอร์เซ็นต์ความแม่นยำครับอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิง สิบสาม ครั้งครับ เข้าสกัด ยี่สิบเจ็ด ครั้ง และตัดบอลได้ เก้า ครั้ง แม้จะมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันครับ แต่ฟริมปงก็แสดงให้เห็นถึงพลังในเกมรุก ความสามารถในการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้าย ที่เฉียบขาดไม่แพ้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์-อาร์โนลด์